ค่ะแม่น้องแทนกับสิพาน ทีมงานน้องๆไปเที่ยว ชื่ออะไรมั้งคะสาวๆเนี่ย FC อันเจลิ้นมักเบิ้งจังสิละ
สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊ จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ
สวัสดีค่ะช่องเมียเสี่ยปุ๊ จ๊วดเดอะซีรีส์วันนี้วันเสาร์พอดีแม่น้องแทนเพิ่นสิมาเที่ยว
ครับ ครับ
ฟาร์มสเตย์ กำลังสิพาเราไปเที่ยว
ครับ
แม่แล้วยัง สาวอยู่เด้อค่ะ
ครับ
ยังสาวยังสวยอยู่
เอื้อยครับ
เป็นเอื้อย
ครับ
ลูกโตบางไง พอดีอันนั้นคุยกันนะคะแล้วบอกว่าแล้วอันนั้นสิแวะมาได้เลยสิมาคุยกับเรา อ๋อคนนั้นบอก
ครับ
อ๋อนั่นแหละค่ะแม่น้องแทนลิ้นก็เพิ่งเห็นเด้อค่ะเด้อ ลิ้นก็เพิ่งเห็นนี่แหละ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณแม่น้องแทนกับน้องสาวนะคะเด้อ คุณแม่สวัสดีค่ะคุณแม่ยังสาวยังสวยอยู่เลยไปยืนข้างแม่ดู
ยาก
โอ้ย
ที่มันหนัก
ก่อนด้วยก่อน จะไปแลนด์มาร์ค
ไปแลนด์มาร์คค่ะเบิ่งดูล่ะอันนี้กับน้องบ่คะน้องสาวอีกคนนึงบ่ อ๋อนี่คือครอบครัวน้องแทนนะคะน้องอย่างก็แพตตี้บ่ คิตตี้ค่ะ <laughs> โอ้คือเป็นตาซังแท่นั้น ป้าเข้าไปเบิ้งข้างในนะคะเนาะ โอ้ยเข่างามค่ะตอนนี้ข้าวนี่ ยืดเลยอันสะพานเลยเด้อค่ะ เลยสะพานใหม่แล้ว เข่าดำค่ะงามหลายนาดำนะคะมันเป็นนาดำ เขาต้องตัดบ่หือตัดก็บ่ได้เด้ <laughs> ตัดก็บ่ได้เดี๋ยวมันเสียนั่นเนาะ
ครับกำลังตั้งท้อง
กำลังตั้งท้องค่ะ โอ้ยเบิ่งดูค่ะ อันนั้นนักท่องเที่ยวเพิ่นใส่ผ้าถุงมางามแท้ เอามื้อนี้น้องปิ๋มบ่มาเหรอ อ๋อมื้อนี้น้องปิ๋มบ่มาเนาะค่ะเนาะ โอ้ยนักท่องเที่ยวเขาใส่ผ้าถุงสวยๆมา ลมวีวีค่ะกำลังสิเข้าหน้าหนาวแล้วเด้อค่ะเข้ามื้อนี้ก็สิตั้งท้องแล้วก็สิเหลืองมาที่เนี่ย คิดสภาพว่าทุ่งสีเขียวนี่จะกลายเป็นทุ่งสีเหลือง อ่ะเป็นไกด์หน่อยสิคะ
เป็นสีทองครับจักหน่อย แล้วก็หน้าหนาวเพิ่นก็เกี่ยวข้าวครับ
โอ้ก็สิลมวีวีเดียวเนาะโอ้
ครับ
ยคนอยู่กรุงเทพอยู่เมืองนอกจะอิจฉาเด้อจะอิจฉาเด้อค่ะ <laughs> อย่าอิจฉานะว่าเขาจะมาเที่ยวอย่างนี้
ค่ะ น้องแทนนี่เด้อค่ะ น้องแทนกกกล้วยของเรามีพี่น้องทั้งหมด4คนค่ะ
เหอะนะคะ
คุณแม่เพิ่นแต่งงานใหม่ก็ได้อันลูกใหม่2คนเนาะค่ะเนาะ เป็นตาซังตาซังค่ะ
นี่นะคะ
แต่ว่าน้องแทนนั่นคือแม่หลายค่ะ คือคุณแม่แฮงแฮง
อันนี้ถอยให้ก่อน เดี๋ยวแบบว่าแบบเป็นทุ่งรวงทองทีนี้ก็ จะสวยงามมากเพราะว่าทุกคนที่อยู่กรุงเทพก็จะอิจฉาคนบ้านนอกเด้อค่ะเด้อ <laughs> แต่ว่าเวลาที่เขาอันเกี่ยวเขาเกี่ยวอย่างมันสิหอมเนี่ยค่ะหอมเฟือง หอมต่อเฟือง อุ้ยต้นบักใหญ่แบบว่าย่างสูงเลยค่ะ
กอใหญ่มาก
ประมาณเมตรกว่าเลยเนี่ยเมตร 20เมตร30เลยได้นี่ แล้วคนนี้ล่ะคะสูงเท่าไหร่คะ เอาให้เบื้องหลายว่าได้เดี๋ยวสิคอมเมนต์ว่าได้ น้องสาวน้องแทนค่ะ น้องสาวน้องแทนคุณแม่มาเที่ยวชมนะคะเป็นไงคะบรรยากาศ
ค่ะสวยมากค่ะ
<laughs> แม่น้องแทนสวยเลยค่ะเบิ่ง
<laughs> มาครั้งแรกค่ะมาครั้งแรก
มาอยู่เห็นแต่ลูกซ้ายมาอยู่เนาะ
<laughs> แต่ลูกชายมาอยู่เพิ่งมาครั้งแรก
มาอยู่จนนึกว่าเป็นคนบ้านนาแก่ซะแล้ว
ใกล้สิเอาทะเบียนบ้านมาอยู่นี่
ใกล้ได้ง่ายสมโนคว้าอ๋อดีนะผู้สาว
เดี๋ยวจะย้ายไปให้
ดีนะบ่มีผู้สาวแถวนี้นะ ถ้ามีผู้สาวแล้ว
ว่าแม่นรักมี่แล้ววะ
อ๋อเดี๋ยวน้องแอนสิให้คอเรา <laughs> อ๋อคุณค่ะอันนู้นคือฝั่งอุบลวันวานนะคะฝั่งนู้นนะคะร้านอยู่ตรงนู้นนะคะเด้อฟังกันนะคะเดี๋ยวนี้จะพายางไอ้เบิ้งอีกมื้อเนี่ย อ๋อไอ้อย่างก็ ไอ้จอนนี่มาแล้วนะคะเนาะ จอนนี่มาแล้ว มาเด้อค่ะเด้อ จอนนี่ฟาร์มสเตย์
จากไหนทำไมมีแต่คน
แม่นค่ะใส่ชุดงามๆเพิ่นมาจะใส่อันนี้น้องสาวแทนนะคะเด้อน้องสาวแทนเพิ่นเพิ่นถ่ายรูปให้น้องเพิ่นถ่ายรูปให้น้องสาว <laughs> น้องสาวน้องแทนนะคะ ถ่ายรูปให้น้องสาว <laughs>
สวัสดีค่ะ
อ๋อพาแม่มาเที่ยว
<laughs>
อ๋อไอ้มาในหมดเลยเหรอ แล้วป้ายเราไม่เท่า
อืมยังสวยเลยอ่ะ อุปกรณ์มาอีกตั้งหลาย
อย่างสวยเลย อืม
เดี๋ยวลินสิพาไปรีวิว
อืม
อยากให้อันแม่น้องแทนคุยกับไอ้จอนนี่ด้วยค่ะเด้ออาจจะลินพาไปรีวิวฟังกัน
ครับ
พาไปรีวิวฝั่งนั้นนะคะ อ๋อมีสามล้อมา
อะไรนะ
คุณจ๋าสวัสดีค่ะโอ้ยกำลังมองว่าผู้ใดก็ใส่ชุดสวยแท้ โอ้วันนี้คุณจ๋าสวยมากเลยอ๋อมีน้องคือรอเนี่ยค่ะผู้เฝ้าอันนี้
แดงรอถึงมากเลย
โอ้ยบอกย่างคักเลยค่ะ
ครับ
โอ้ราศีจับย่างคักนึกว่าเป็นพระเอกผู้บ่าวอย่างเฮ้ยพระเอกอย่างเฮ้ย ช้างกูอยู่ไหน ช้างกูอยู่ไหนจ่าพนม
เออนึกได้ไงวะ
เออมีคนคอมเมนต์มีคนคอมเมนต์ช้างกูอยู่ไหน อ้าววันนี้มีมอเตอร์ไซค์มาใหม่นะคะแล้วมีอะไรอีกคะน้องอาร์ม สาธิตซิมาเซ็นนี่ยังนี่ เรามียี่ห้ออีหยังแน่นะ ของแท้หรือของปลอมในขวดน่ะระวังสาธิตมันลอยได้ใส่กุญแจได้เด้อ นี่ละผงซักผ้านั่นเบิดนี่ก็มาฉีกกันแล้วสาธิต
ตาแดงเลย ให้น้องเฟิร์นอยู่ใส่
น้องเฟิร์นคนสวยอยู่ไหนพักกันไปใส่ก้อนเมื่อคืนนี่เหรอ
ถ้ากันไปใส่
พาน้องไปเลาะเตี๋ย เว้าแป๊บอันเว้ายังมือเว้นพักกันไปเที่ยวรถยังเมื่อคืน โอ้รวดเร็วทันใจจริงๆไอ้สาธิตนี่ ยางคักเลย
พาน้องไปเที่ยวดีแท้ ระหว่างผู้บ่าวมาสาวสาวเฟิร์นไหน
ไปส่งแม่น้องแทนจะขากันค่ะ โอ้คุณมากันหลายคนเนาะคุณนะ อ๋อมาสาวๆเพียบเลย สาวเพียบเลย เอาหงไปใส่นั่นไงหงอ๋ออันนี้ปลูกดอกทานตะวันนะคะ
เอาเรื่อง
ดาวเรือง ผู้ใดว่าปลูกให้เนี่ยคือดีแท้
อาม เนี่ย
เตี้ยอ๋ออามกับแอดคือดีแท้วะพี่ก็อยากปลูกอยู่มันมีคนเฮ็ด แต่สิให้พี่ไปเฮ็ดเองก็คือสิขี้ข้านนี่นี่นะคะหงดำ มันบ่ค่อยอันงามคือแรกๆเนาะ
ไอ้ว่าอะไรวะ
วันนี้มีสาวๆน้อง
พี่รีนหน่อยพี่รีนเจรีน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสาวๆหนุ่มๆ
เห็นอยู่บ่เจรีนใน YouTube น่ะ
ป๊าดคือม้าหลายเท่เนี่ยค่ะ แต่มวนแท้
ถามหน่อยจะไปไหนกัน
สาวๆไปไหนกันคะ
ตอบ ไปเที่ยวพัทยาค่ะ
ไปเที่ยวพัทยาหน่อยเด้อค่ะผู้ใดอยากน้ำไปเด้อค่ะเด้อสาวๆหลายๆเที่ยวพัทยาหน่อยทั้งผู้สาวทั้งผู้บ่าวเป็นตะไปน้ำอยู่ ทิมลูกทิมผัวไว้อยู่บ้านกันนะ เพื่อได้ไปเขาแกล้งกับน้องๆเขาเนี่ยค่ะแม่น้องแทนกับสิพาน ทีมงานน้องๆไปเที่ยว ชื่ออะไรบ้างคะสาวๆเนี่ย FC อันเจลินมักเบิ้งจังสิละผู้บ่าวเนี่ยก็บ่ค่อยมักปานใดแต่ว่าเจลินมัก <laughs> นี่แหละค่ะน้องๆ
รายงานตัวหน่อยที่เราคนนั้นชื่ออะไรเร็วๆลง
ชื่ออะไรกันบ้างคะ
YouTube ไม่เนี่ยลงช่อง YouTube ไปน่ะ
อ๋อเพิ่นอายว่าเป็นยังค่ะให้น้องๆเที่ยวม่วนๆเด้อให้น้องๆเที่ยวม่วนๆนะคะ
เอาเร็วๆอายทำไมน่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบา
ย
ยอ้ายถ่ายรูปแน่
เดี๋ยวมาเล่นใหม่ค่ะ
จ้าจ้าจ้า